ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษณ์ของชาวราศีเมษคือดาวอังคารนะครับ การที่ดาวอังคารโคจรเป็นปลานะครับอยู่ณเรือนพฤษภแบบนี้เรียกได้ว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่านะครับอาจจะทำอะไรก็ยังติดขัดอยู่ หรือยังไม่ค่อยได้ดั่งใจในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังอย่างเต็มที่นั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 3 ตุลาคมเวลา 02:03 น.ดาวอังคารของคุณจะหลุดออกมาจากตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่อ่อนแอ แล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของมิถุน ซึ่งถือว่าหลุดจากความเป็นปละหรือความไม่มั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับหลังจากที่ดาวอังคารมีเกณฑ์การย้ายเรือนเกิดขึ้นแบบนี้ สิ่งที่จะส่งผลลัพธ์ต่อชาวราศีเมษก็คือ ชาวราศีเมษจิตใจจะดีขึ้น แข็งแรงขึ้น มั่นคงขึ้นนะครับรวมถึงในเรื่องราวของชีวิตของคุณก็จะราบรื่นขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆก่อนหน้านี้ถ้าติดขัดอยู่ หรือนะครับจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะยังติดขัดอะไรก็แล้วแต่ ในเดือนนี้นะครับตุลาคมจะเริ่มคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ให้ราบรื่นเกิดขึ้น หรือคุณทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีกว่าเดิมนั่นเองครับและนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณ โคจรไปอยู่ในเรือนมิถุน ซึ่งเจ้าเรือนมิถุนนะครับถือว่าเป็นเจ้าเรือนของภพสหชะภพสหชะคือภพเรือนของสังคม สิ่งแวดล้อม และก็การเดินทางนะครับเท่ากับว่าในช่วงเวลานี้ของชาวราศีเมษนะครับคุณมีจุดของการที่เรียกว่ามีเกณฑ์การเดินทางได้บ่อยครั้ง อยู่ไม่ค่อยติดที่ติดทางสักเท่าไหร่ และนอกจากนั้นคุณก็มีเกณฑ์การที่จะเข้าสังคมมากขึ้นกว่าเดิม มีเกณฑ์การพบปะเพื่อนฝูง และก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะครับ มีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ และนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในภพสหชาแบบนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับหรือคาดหวังเกี่ยวกับลูกค้าจำนวนเยอะจำนวนมากแล้วล่ะก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับในการที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือลูกค้าที่เข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับส่งผลทำให้ธุรกิจที่ใครก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการความคาดหวังเกี่ยวกับผู้คน ในเดือนนี้มีจุดความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวอังคารก่อนหน้านี้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าปละหรือความเอาแน่นอนไม่ได้ หรือความไม่ชัดเจนนั่นเอง แต่พอหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชีวิตของคุณก็จะมีเรื่องราวของการที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม หรือทำอะไรอุปสรรคต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะคลี่คลายมากขึ้น มีการแก้ปัญหาต่างๆ ให้ลุล่วงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่านะครับในเดือนตุลาคมนี้สำหรับดาวประจำตัวของคุณ นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวครับที่จะเริ่มขับเคลื่อนให้ชาวราศีเมษได้เจอเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษก็คือดาวเสาร์เรียกได้ว่านะครับดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวด้านการงานของคุณ และก็เขาก็เดินพักองศา มาเป็นระยะเวลานานเลยตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนาจนถึงวันที่ 9 ตุลานะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าจังหวะที่ดาวเสาร์โคจรวิปริตเดินถอยหลังนะครับจึงจะส่งผลทำให้การงานของคุณเกิดความไม่ก้าวหน้าเกิดขึ้นสิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการงานให้เจริญเติบโตหรือเรียกว่าการงานนะครับจะไปได้ดีกว่าเดิมส่วนใหญ่แล้วจะถูกติดขัดอยู่หรืออุปสรรคต่างๆยังเข้ามาให้คุณต้องเผชิญอยู่นั่นเองครับในระยะเวลาช่วงที่จังหวะดาวเสาร์ของคุณโคจรวิปริตนั่นเองครับแต่หลังจากวันที่ 9 ตุลาคมนะครับก็เรียกได้ว่านะครับดาวเสาร์ของคุณซึ่งเป็นดาวประจำตัวด้านการงานนะครับจะโคจรเป็นปกติอีกครั้งส่งผลทำให้การงานของคุณนะครับมีความราบรื่นเกิดขึ้นมีความคืบหน้าเกิดขึ้นใครคาดหวังคาดหมายเกี่ยวกับการเจริญเติบโตด้านการงานก็จะปรากฏให้คุณได้เห็นหลังจากวันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับด้านการงานก็จะมีจุดของความมั่นคงขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นมีความคืบหน้าหรือการประสานงานต่างๆก็จะดีขึ้นกว่าเดิมรวมถึงใครคาดหวังตำแหน่งที่เติบโตขึ้นช่วงเวลานี้ก็จะเป็นจุดที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับเมื่อดาวอาทิตย์ของคุณโคจรนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลเรียกว่าอาทิตย์ดาวภพปุตตะปุตตะหลุดจากความเป็นอรินะครับเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไปก็ถือว่าด้านการงานของคุณสำหรับใครที่คาดหวังงานใหม่ใครที่คาดหวังเกี่ยวกับการที่อยากจะสมัครงานอะไรก็แล้วแต่ความคืบหน้าเกี่ยวกับการงานและคุณก็จะมีจุดของการได้เริ่มต้นหรือมีเกณฑ์การสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าการงานของชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวและก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีเมษก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวตัวแทนการเงินโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกันนะครับซึ่งราศีกันเป็นภพเรือนของอริเรียกได้ว่าการเงินของคุณอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวของปัญหาเกิดขึ้นหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขหรือสิ่งที่เข้ามาอาจจะมีเรื่องราวของการต้องต่อสู้ฝ่าฟันก่อนหรืออุปสรรคก่อนจึงจะได้รับมานั่นเองครับเรียกได้ว่าการเงินอาจจะต้องมีภาวะกดดันนิดนึงนะครับหรือความตึงเครียดนิดนึงเกี่ยวกับการเงินก่อนสุดท้ายก็จึงจะผ่านไปได้นั่นเองครับก็เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับดาวศุกร์ณเรือนของราศีกันก็ยังเป็นจุดที่ดีอยู่คือดาวศุกร์นะครับถึงแม้จะอยู่ในภพเรือนของอริแต่อิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนของดาวพุธนะครับซึ่งมีดาวพุธครองเรือนอยู่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเรือนของคู่ธาตุนั่นเองครับอย่างน้อยๆนะครับก็จะเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับกับดาวพุธนั่นเองสิ่งที่ส่งผลลัพธ์ก็คือรูปแบบของการที่เกื้อกูลการสนับสนุนกันแล้วก็ support กันนะครับโดยเฉพาะหลังจากในช่วงของวันที่ 3 ตุลาคมเมื่อดาวพุธเข้าไปเคียงข้างกับดาวศุกร์แบบนี้ก็ถือว่าดาวพุธเป็นตัวกระตุ้นให้ดาวศุกร์เองนะครับมีรูปแบบของการที่เรียกว่าได้คู่ธาตุกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ส่งผลทำให้นะครับถึงแม้อุปสรรคการเงินจะเกิดขึ้นก็ตามแต่สุดท้าย คุณก็จะสามารถคลี่คลาย คุณก็จะสามารถเจอทางออกไปจนได้นั่นแหละครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้นะครับก็ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วย หรือเรียกได้ว่าก็ยังมีเรื่องราวดีๆ ก็คือเกี่ยวกับความอุดมเกณฑ์ก็คือมีจุดของทางออกและก็ทางรอดให้กับคุณอยู่นั่นเองแต่จุดที่เสียของดาวศุกร์อีกอย่างนึงก็คือณตำแหน่งเรือนนี้ของดาวศุกร์นะครับก็ถือว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจนิจก็คืออ่อนแอต่ำต้อยด้อยค่าฉะนั้นใครที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาอาจจะถูกทอนลงไปนะครับคุณหวัง100อาจจะได้มาแค่ 50-60% ก็เท่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้การเงินของคุณอาจจะติดขัดนิดนึงแต่อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่ว่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเวลา 6:29 น.ดาวศุกร์ของคุณจะยกออกจากเรือนกันเข้าไปสู่นะครับในเรือนของราศีตุลเรียกว่าศุกร์ณเรือนตรงนี้หรือศุกร์ณจุดตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับเกษตราธิบดีคือจุดของความมั่นคงความเข้มแข็งอิทธิพลของการที่การเงินของคุณจะกลับมามั่นคงอีกครั้งมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวแหละครับแล้วก็มีความที่เรียกว่าใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตจังหวะนี้ของคุณก็จะมาถึงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินต่างๆให้มันดีขึ้นช่วงเวลาหลังจากวันที่ 21 ตุลาคมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญที่สุดการที่นะครับอิทธิพลของการที่ดาวศุกร์เล็งกันกับลัคนาของคุณแบบนี้ก็ยิ่งส่งผลทำให้ชาวราศีเมษเองนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์เองก็คือเรื่องราวของความสุขเบิกบานใจจุดของความสุขความสนุกสนานเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปถือว่าชาวราศีเมษจะเริ่มได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นจนทำให้จิตใจของคุณมีความสุขเบิกบานแจ่มใสจนทำให้คุณนะครับรู้สึกมีแต่เรื่องราวดีๆที่คุณจะรู้สึกว่าคลายเครียดไปได้เยอะผ่อนคลายไปได้เยอะชีวิตดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวล่ะครับหลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเพราะฉะนั้นครับอดทนเฝ้ารอนิดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงก่อนวันที่ 21 อาจจะมีเรื่องราวของการที่คุณอาจจะหนักใจเรื่องการเงินนิดนึงแต่พอหลังจาก 21 ตุลาคมเป็นต้นไปก็ถือว่าคุณจะมีสิ่งดีๆปรากฏขึ้นมาถือว่าคุณจะได้รับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเป็นเรื่องราวบวกๆให้คุณมีนิมิตหมายที่ดีนะครับในการสร้างชีวิตที่เติบโตขึ้นหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีเมษก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนการเงินนั่นเองก็คือดาวศุกร์เป็นตัวแทนทั้งความรักแล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนทั้งการเงินนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าในวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 ที่ดาวศุกร์อ่อนแอ ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับแล้วก็อยู่ในภพเรือนอริคุณก็ยังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่ความรักของคุณยังติดขัดอยู่ยังไม่สำเร็จนะครับช่วงเวลานั้นนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่อย่าคิดจะเริ่มอะไรเกี่ยวกับความรักเพราะคุณจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็มีคู่แข่งตัวฉกาจที่เข้ามาแข่งขันกับคุณและคุณก็มีเกณฑ์การที่จะต้องพ่ายแพ้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะถือว่าช่วงเวลานั้นคู่แข่งแข็งแกร่งนั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเมื่อดาวศุกร์ยกเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้เรียกได้ว่านะครับสำหรับคนที่โสดอยู่เรื่องราวต่างๆดีมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวแห่งการเริ่มต้นหรือดาวอาทิตย์ซึ่งมาจากภพเรือนปุตตะก็มาโคจรอยู่ในภพเรือนของคู่ครองเรียกว่าปุตตะปัตตนิสื่อถึงในรูปแบบของคู่ครองที่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณก็จะมีเกณฑ์การที่จะสละโสดเกิดขึ้นสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั่นเองครับซึ่งนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าอาทิตย์จะยกเข้ามาอยู่ในเรือนของคู่ครองจะเกิดขึ้นในวันที่ 18 ตุลาคมเวลา 10:32 น.นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับวันที่ 21 ตุลาคมดาวศุกร์ก็จะหลุดออกจากภพเรือนของอริโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนราศีตุลและก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่าปัตตนิเป็นตำแหน่งเกษตรก็คือคู่ครองที่ได้ตำแหน่งเกษตรคือความมั่นคงความเข้มแข็งมีเกณฑ์การที่คุณจะลงหลักปักฐานเกี่ยวกับชีวิตคู่เกิดขึ้นได้เลยล่ะครับโดยเฉพาะคนที่ยังโสดอยู่อย่างที่บอกแหละครับว่ามีโอกาสที่ดีมากๆนะครับในการที่คุณจะสละโสดเพราะดาวแห่งการเริ่มต้นนะครับอยู่ในเรือนของคู่ครองของคุณแล้วนั่นเองและแถมยังไม่พอนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ยังโคจรมาอยู่ในเป็นเกษตราธิบดีหรือตำแหน่งที่มั่นคงเข้มแข็งเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับจึงส่งผลทำให้นะครับชาวราศีเมษมีจุดของการที่เรียกว่ามีเกณฑ์การสละโสดเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่ยังโสดอยู่หรือคนที่คาดหวังเกี่ยวกับความรักอยู่นั่นเองครับนะฮะแล้วก็ยิ่งจากนั้นนะครับหลังจากที่ดาวศุกร์ยกเข้ามานะครับดาวพุธเองก็ยกตามเข้ามาด้วยนะครับในวันที่ 23 ยิ่งการันตีนะครับว่าคุณจะมีเสน่ห์เหลือล้นเลยทีเดียว 4 6 หรือเรียกว่าพุธกับศุกร์อยู่ร่วมกันแถมอาทิตย์ก็อยู่ร่วมเรือนกันแบบนี้นะครับอาทิตย์กับดาวศุกร์เป็นคู่สมพลนะครับ6 กับ 4 ก็เป็นคู่ธาตุกันแบบนี้นะครับส่งผลลัพธ์ทำให้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือเจ้าเรือนคู่ครองนะครับมีเกณฑ์การสำเร็จเกิดขึ้นในทุกๆด้านนั่นเลยทีเดียวนะครับโดดเด่นมากสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั่นเองส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่านะครับตัวของคุณเองนะครับก็จะมีรูปแบบของชีวิตที่มีความสุขเบิกบานสดใสล่าเริงครับเกี่ยวกับคู่ครองชีวิตคู่ของคุณก็จะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเกิดขึ้นได้นะครับหลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่านะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักของคุณนะครับในช่วงของวันที่ 1ถึงวันที่ 21 อาจจะติดขัดอยู่อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ มีเรื่องราวของการขัดแย้งกันได้สูงนะครับแต่พอหลังจากนั้นนะครับเรียกได้ว่าพอตำแหน่งของดาวคู่ครองเป็นเกษตรเมื่อไหร่แล้วก็คุณก็จะมีเรื่องราวของความสุขเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวเกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณก็โคจรไปอยู่ในสหชะสหชะคือเรื่องราวของการเดินทางการพบปะสังคมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้จึงมีโอกาสนะครับที่คุณจะได้รับการท่องเที่ยวกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ครองนั่นเองแล้วก็จะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตคู่กันเป็นอย่างดีตลอดทั้งเดือนนับตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีเมษถือว่าชาวราศีเมษเองจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆอย่างมากกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับที่คุณจะเริ่มมีจุดของการลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมจากอิทธิพลที่ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวเสาร์โคจรเป็นปกติแล้วนะครับเรียกได้ว่าดาวเสาร์ก่อนหน้านั้นโคจรเดินถอยหลังเป็นระยะเวลาถึง125 วันกันเลยทีเดียวแต่หลังจากวันที่ 9 ตุลาคมนะครับดาวเสาร์หรือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องราวของการเติบโตขึ้นได้และก็มีเรื่องราวของการที่จะลุล่วงเกิดขึ้นนะครับในเรื่องราวของความสำเร็จนั่นเองจึงทำให้นะครับการงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองและนอกจากนั้นการเงินของคุณนะครับตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปก็จะมีเรื่องราวดีๆให้คุณมีเรื่องราวการเงินที่มั่นคงเข้มแข็งได้ด้วยเช่นเดียวกันครับกับในเรื่องราวของความรักของคุณนะครับสำหรับคนโสดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆกับการที่คุณจะลุ้นเกี่ยวกับการสละโสดเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 21 ตุลานั่นเองครับจึงส่งผลทำให้ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนของชาวราศีเมษนะครับถือว่านะครับเป็นเดือนที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ